สวัสดีน้องนงครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
อ้าวมาดูหน้างาน นะครับหน้างานของการติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ ที่เป็นชุดนอนนาเนาะ
ครับผม
อันนี้นอนนาจริงๆ
นี่นอนนา
<laughs> มองไปนี่เห็นทุ่งนาอยู่
ทุ่งนา
นู่นเลย บ้านของ น้องเตยเนาะ
<laughs> ครับผม
จีราชาแนล ตอนนี้
ดูแลนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่ามา service
service ครับ
อ้าวเจ้าของบ้านมาแล้วด้านนู้นนู่นเจ้าของบ้านอ้าวสวัสดีเจ้าของบ้านครับผมสวัสดีครับน้องเตยครับจีราชาแนล
สวัสดีครับผม
ใครถ่ายใครเนาะตอนนี้
<laughs> อันนี้มาดูหน้างานเขาเนี่ยกำลังเก็บอุปกรณ์นั่นนู่นนี่วันนี้มาทำอะไรน้องนง
นี้มา พอดี ชุดเนี้ยเข้าปีที่3
อ่าฮะ
เดือนกันยาเนี่ยครบ3 ปี
อืม
พอดีบอกเจ้าของพี่เตยว่าจะเข้ามา service นานแล้ว
อืม
ยังไม่มานะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกัน
อืม ครับผม
ปกติ1 ปีผมจะ service ให้1 ครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะไปอุบลละ
ก็คือมาดูความเรียบร้อย
ครับ ใช่ครับ
ว่าตัวไหนที่มัน จะเดี้ยงหรือจะโอเคหรือจะไปต่อได้ไหมเนาะ
เออ บางตัวมันเริ่มมีปัญหาแล้วเราไม่มา
อ่าฮะ
service มันกลายเป็นเสียก็ต้องส่งซ่อมแต่ถ้าเรามาดูทันโอเค
อืมอืม อืม
ถอดมาปัดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
เหมือนกับตรวจสุขภาพประจำปี
ใช่ครับ
เหมือนคนป่วยที่แบบเหมือนมีอาการเบื้องต้นนะ
<laughs> เจ้าของบ้าน เออ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เรียกคุณหมอมาดูอะไรอย่างเงี้
อ่าอืม
<laughs> อันนี้
ย
เป็นแบบนั้น
พอดี ใกล้ๆกันบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
อ่าฮะ
อำเภอ
อืม
นะฮะ
เดียวกัน
อำเภอเดียวกันครับแต่ถ้าต่างจังหวัดก็คือ
อืม ครับผม
ต้องใช้เวลาหน่อย
ให้ลูกค้าแจ้งมานะครับถ้ามันมีปัญหาลูกค้าแจ้งมานะครับแต่ว่าใน1
อืม อืม
ปีอ่ะผมจะไล่ service นะครับจะไล่ service
ครับผมชุดนี้เบ็ดเสร็จคือมาติดตั้งพวกระบบไฟให้เบ็ดเสร็จเลย
ครับ ครับผม
เดินปลั๊กไฟให้
ครับ
อืม
ตอนนั้นนี่60,000 ปลายๆ
60,000 ปลายๆ
3 แผงนะข้างบน
สามแผง
แผง mono 380 วัตต์มั้ง
ใช้อะไรได้บ้างอ่ะใช้อะไรได้บ้าง
แล้วก็ ตู้เย็น1 เครื่องครับ
ตู้เย็นหนึ่งเครื่อง
ทีวีพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้า
อืม
หม้อหุงข้าวบริหารเอานะครับบริหารเอาอินเวอร์เตอร์เนี่ย1,000
ครับผม อืม
วัตต์
อืมอันนี้เป็น
ก็ใช้ไฟสักไม่เกินสัก800 วัตต์ใช้ไฟรวมกันนะ
หลายคนเขามองว่ามันแพงอ่ะน้องนงจะอธิบายยังไงอย่างเช่นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้เนี่ยมันราคาตัวเดียวกันไหมไอ้ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ ตัวละ
คือหมายถึงชุดละหมื่นกว่าบาทที่เขาบอกว่าเขาใช้อยู่หมื่นกว่าบาทเอง
อ๋อไม่ใช่แน่นอนครับ
คนละตัวกันเหรอครับ
ครับเพราะตัวนี้ก็เกือบหมื่นแล้วครับอินเวอร์เตอร์ครับ
เอ้าเหรอครับอ๋อฮะ
<laughs> นะครับอันนั้นเป็นแบบ switching นะครับคนใช้ต้องเข้าใจด้วยถึงจะใช้ได้ถึงจะเป็น
อืม อืม อืม
switching แต่ถ้าเราเข้าใจระบบอ่ะมันก็ใช้ได้นานนะเพราะฉะนั้นความรู้สำคัญมาก
อืม ครับผม
ต่อการใช้โซลาร์เซลล์
อืม
นะแต่ถ้าท่านไม่มีความรู้เลยต้องการแบบอยู่บ้านสวนนะต้องการแบบให้ใครไปจัดการระบบไฟให้แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปอย่างเงี้ย
อืม
ทำงานของคุณบ้านสวนไปก็ใช้เป็นงานติดตั้งไปเลย ที่แพงงานติดตั้งมันมีประกันให้
อืม อืม
ประกันเนี่ยไม่ใช่ว่า บอกว่าเฮ้ยอินเวอร์เตอร์มีประกันไม่ใช่เหรอมีแต่เวลาเสียใครมาถอดให้คุณล่ะถ้าไม่ใช่
อืม
อืม
เจ้าที่ติดตั้งอ่ะ
ใช่ไหม
อ่า
การที่จะมาปุ๊บเราก็ขับรถมาก็มีค่าน้ำมันค่าเดินทางค่า
<laughs> อืม
service ค่าแรง
มันต้องใช้ความรู้ความเข้าใจจริงๆด้วย
ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วก็ในช่วงที่หมดประกันแล้วอ่ะเรา service ให้แต่ลูกค้าต้องจ่ายเองทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้น มันทิ้งไม่ได้ถ้าเป็น off grid งานที่ผม มีประกันมันก็เลยราคาสูงนะครับซึ่ง
ครับอืม
ถ้าดูงานคลาสดีๆอ่ะก็จะราคาสูงมากเป็นปกติ
อืมครับผม
นะครับแต่นี่ก็ถือว่า คอมเมนต์ได้เพราะว่าตอนนั้นอ่ะไม่ได้เดินท่อเดินอะไรเดินเก็บอาจจะเก็บอะไรไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
อืม
นะครับ
เติบโตไปด้วยกันเติบโตไปด้วยกัน
อืม <chuckles>
<laughs> มันหลายปีแล้วที่ติดนะแต่งานปัจจุบันก็มันแล้วแต่หน้างานด้วยบางทีเป็นเถียงนาอย่างเงี้ยเราไปเดินระเบียบ
ครับผม อืม
อะไรมันก็ต้องอีกแบบหนึ่งราคามันก็สูงเพราะว่ามีค่าท่อค่าไฟค่าเก็บค่าร้อยสายอะไรทั้งหมด
ครับผม
<laughs> พื้นที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
พื้นที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้า
อ่า
อืม
บางลูกค้าบางเจ้าก็เตรียมห้องไว้ให้เลย
อือฮึ
นะครับเราก็ติดเดิน
เจ้านี้เป็นยังไงต้องเตรียม
เจ้านี้ก็
อันนี้ก็คือบ้านสวนจริงๆบ้านแบบ
อื ม
คือติดตรงไหนก็ได้อะที่
<laughs> แล้ว
ลูกบ้านให้ติดเจ้าของบ้านให้ติด
อืม
นะครับ
อืมบ้านสวนเขาบ้านนอนนาจริงชุดนี้อย่างที่บอก
บ้านไม้
เบ็ดเสร็จเลยนะครับก็จะเป็นการติดตั้งพร้อมวางระบบไฟทีวีพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้า 60,000กว่าบาทเนาะ
ครับ ครับ 60,000
ใช่ค่ะ
อืมสามแผงนะครับ
ปลายๆตอนนั้น แต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยต้องมาคุยกันครับคุยใน
อืม
Facebook Fanpage เพราะว่ามันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
ครับผม
นะครับราคาเริ่มต้นสตาร์ทปัจจุบันที่ 70,000 กว่าบาทนะถ้าชุดที่ใช้ตู้เย็น
70,000กว่าบาทเลยโอ้
ใช่ครับยังไม่รวมค่าเดินทางยังไม่รวมเดินปลั๊กไฟหลอดไฟ
อืม
นะฮะ
แบตเตอรี่ที่น้องใช้นี่ก็จะเป็นแบบแบตเตอรี่ลิเธียมเนาะ
ลิเธียมครับผม
อืมอันนี้แบบรุ่นเดิมๆจะยังไม่ได้มีบล็อกใส่ให้แต่รุ่นใหม่ก็จะมีบล็อกใส่ให้หมดละ
ครับผม มีชั้นมีตู้
อืม อืม
วางอะไรให้ อย่างดีครับผม
อืมอันนี้คือ ชุด
แต่ใช้ได้นะเข้าปีที่3แล้ว
ก็ปกติอืม
อันนี้แบตปกติแบตนะไม่เคยมีปัญหาเพราะว่าตัวที่ราคาแพงที่สุดในระบบคือแบต ตัวนี้ก็เกือบ
อืม
20,000 แล้ว
อันนี้เป็นลิเธียมใช่ไหมครับโอ
ใช่ครับ เพ้ราะฉะนั้นถ้ามันจะมีอายุแค่ปี2ปีก็ไม่ต้องติดกันละ
อืม
เพราะฉะนั้นแบต ต้องมีอายุยาว
อืม
นะครับแบตแล้วก็ รองลงมาก็พวกนี้อินเวอร์เตอร์เนี่ย2ปีหน่อยๆเขาจะเริ่มมีปัญหาไม่ว่าจะราคา
อืม
สูงขนาดไหน2ปีมันปัญหาก็คือว่าฝุ่นมันเข้าไปเกาะ
อ๋อ
แล้วพัดลมระบายอากาศมันฝืด
ครับ
พอการระบายอากาศไม่ดีข้างในไฟที่เดินมันสะสมความร้อน
อืม
เพราะฉะนั้น เราต้องปัดฝุ่นปัดอะไรช่วง
ฝุ่นด้วยอะไร
อืม
เจ้าของ
อันนี้คือเขามาทำให้หมดเลย
อืม อันนี้คือเขามากวาดบ้านให้ด้วยเนาะเมื่อกี้ที่เห็น
ใช่ค่ะ คือถ้าน้องเขาไม่มาบ้านมันก็จะไม่สะอาด
ไม่ลูกค้าบางทีก็ไม่กล้าเข้าหน้างานตรงนี้เพราะ
<laughs> อา อา
ใช่ค่ะอันนี้
ว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เขา
อันเนี้ยใช่ก็
อา
ก็กลัวว่ามันจะมีปัญหา
คือ คนที่ไม่ค่อยมีความรู้เนาะต้อง
อะฮะ
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างก็คือเราจะไม่กล้าไปแตะเหมือนเราไม่ค่อยรู้อะไรแล้วก็
ฮะ ครับผม
ถ้าเราไปใกล้มากๆเอ๊ะเราจะไปโดนตรงนั้นตรงนี้
มันช็อตหรือเปล่าอะไร
ใช่
อะฮะ
หรือเปล่าประมาณนั้น
อันนี้ก็คือ
อ๋อเป็นเหตุผล
อันนี้เป็น
เหมือนจะ
เนาะ
ปกติครับ
save
อือฮึอือฮึ
ก็ล่าสุดที่เลยครับ
ครับ
ช่วงพายุเข้า
อะฮะ
มันก็ดับไปหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็
ลูกค้าบอกว่ามีอะไรโทรมาเลยนะไม่ต้องไปแตะเองแค่อยู่หน้างานแล้วโทรหาผม
อือ อือ
ผมก็บอกวิธีเซ็ต พายุมันเข้าไง
อือฮึ
มันก็ตัดธรรมดา
เราก็ไม่รู้
อือฮึ
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็มันก็ปล่อยไฟเอง
ครับ
ปล่อยให้เองทีนี้ทุกวันนี้ก็ใช้ไฟปกติ
ก็ปกติอืม
อันนี้ก็คือเคสแรกก็คือถ้ามันมีปัญหาโทรมาก่อนแล้วก็จะบอกการ service เบื้องต้น
ใช
ครับ
นะครั่บแต่ถ้าแบบ
อืม
ทำไม่ได้หยุดเดี๋ยวเราเดินทางไปครับ
อืมจะเป็นแบบนั้นนี่แหละครับคือบริการหลังขายดีๆแล้วก็สินค้าคุณภาพของน้องนงบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนที่เขาไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแค่ติดตั้งแล้วได้เงินจากถูกๆไปแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาใช้ตรงนี้คือที่บ้านเขาใช้แล้วล่ะวิเคราะห์มาหลายปีแล้วล่ะสุดท้ายก็มาลงที่ลูกค้าแพงหน่อยแต่ท่านก็มั่นใจ
เขาก็ใช้เองด้วย
กับคุณภาพแล้วก็ความรู้ที่น้องเขาใช้อยู่นะครับหน้าตาแบบนี้มาตรฐานในเรื่องของการที่จะรับประกันงานนะครับ
ครับแต่
หน้าตาเป็นมาตรฐานอยู่แล้วในการรับประกันงาน
<laughs> แต่จริงๆชุดถูกกว่านี้ก็ติดตั้งนะ
ก็
<laughs> นะฮะ
ในบริเวณ
มีใช่ไหม
มี
มีแต่ในบริเวณแบบ ใกล้ๆเราแต่ก็เกิน20,000 ทีวีพัดลมหลอดไฟ
อืมฮึ อืมฮึ
ก็เกิน20,000อยู่ดี
อืมฮึ
นะครับแต่ก็ไปติดตั้งให้ถึงที่แล้วมีประกันด้วยสำคัญคือมันมีประกันนี่แหละ
ครับ
เวลาส่งซ่อมส่งอะไรอะบางทีไม่ต้องไปหาช่างที่อื่นก็ช่างที่ติดตั้งผมอะดูแลให้อยู่แล้ว
อืม ครับ
เพียงแต่ว่าคอยจ่ายเงินค่า service เพราะว่าพวกเนี้ย มันเป็นการลงทุนติดตั้งผลิตไฟใช่เองเนาะ
ครับ
กระบวนการผลิตมันมีอุปกรณ์หลายตัวเหมือนโรงงานน่ะ
อืม
เวลาเขาพังเวลาอะไรมันจะมี maintenance อยู่ตลอดเลยเพราะฉะนั้นพวกเนี้ย
อืม
ถ้าเราใช้ไฟการไฟฟ้าเราแค่จ่ายเงินก็จบ
เขาถึงต้องมีช่าง
ครับ
ใช่ครับ
ประจำแผนก
อืม
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นต้องดูแลให้หลังการขายด้วยบางทีติดแล้วปีหนึ่งโอเคประกันนะหลังจากปีก็หายอย่างเงี้ย มันก็ใช้ได้อีกไม่นานหรอกครับเดี๋ยวมันก็เสื่อมเดี๋ยวมันก็ไป
อืม
ของมัน
อืมโอเคครับอีกหนึ่ง แนวทางอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะติดโซลาร์เซลล์ถ้าอยากจะถูกท่านก็ลองไปหาช่างที่แบบ ถูกๆก็แล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเอาคุณภาพท่านก็ต้องบ้านหลังน้อย
จริงเราเป็นลูกค้าเราเลือกได้หมดแหละแต่ถ้าเรามีความรู้เราจะเลือกถูกเข้าใจไหม
อืม อืม ใช่ใช่
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นช่องผมเองให้ความรู้พื้นฐานเลยบางคนเขาศึกษาแล้วไปทำเองได้แบบผู้ใช้ที่เป็นช่างหน่อยอ่ะคุณก็ติดตั้งตั้งแต่ตู้เย็นจนถึงแอร์ได้เหมือนกัน
เออ อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้จะเป็นภูมิทำให้เราเลือกชุดนอนนาได้ถูกต้อง
อืม
อืม
โอเคครับผมขอบคุณน้องนงบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมแล้วก็ขอบคุณเจ้าบ้านครับจิราชาแนลหรือว่า
ครับ
อันนี้ยังไม่ปิดคลิป
น้องเตยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านเลยค่ะ
อื
เรียบร้อยแล้วครับพี่
ม